นวัตกรรมน้ำบาดาลจากน้ำใต้ดินสู่แหล่งน้ำแห่งความมั่นคง ตามนโยบายรัฐบาล โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมากรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้จัดหาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภคให้กับประชาชน มากกว่า หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ประชาชนได้รับประโยชน์ สอง ล้านครัวเรือน พื้นที่การเกษตรกว่า หกแสน ไร่ ได้ใช้น้ำบาดาล แต่ยังคงมีพื้นที่ขาดแคลนน้ำอีกมากมาย ที่ต้องใช้น้ำบาดาล เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำที่สะอาด มีปริมาณมากเพียงพอต่อความต้องการ สามารถพัฒนาขึ้นมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว และมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการพัฒนาแหล่งน้ำรูปแบบอื่น ปัจจุบัน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้พัฒนานวัตกรรมเพื่อให้คนไทยทุกคน มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยปรับรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาล และการก่อสร้างระบบกระจายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การส่งน้ำบาดาลระยะไกล จากบ่อน้ำบาดาลเพียงบ่อเดียว สูบน้ำขึ้นหอถังสูง ยี่สิบ เมตร ความจุไม่เกิน สามหมื่น ลิตร ดูแลได้เพียงหมู่บ้านเล็กๆ พัฒนาสู่การก่อสร้างระบบส่งน้ำบาดาลระยะไกล ที่สูบน้ำจากกลุ่มบ่อน้ำบาดาล ในพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลสูง ขึ้นมากักเก็บในหอถังสำรองน้ำ ความจุรวม สี่แสน ถึง หกแสน ลิตร ก่อนสูบขึ้นหอถังรักษาแรงดัน ความสูง ยี่สิบหกถึงสามสิบหก เมตร ความจุ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามแสน ลิตร เป็นระบบประปาบาดาลสำหรับอุปโภคบริโภค ใช้ได้ทั้งตำบล ซึ่งการส่งน้ำบาดาลระยะไกล ได้นำมาใช้เป็นครั้งแรกที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี และกำลังดำเนินการในพื้นที่อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด และอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ บ่อน้ำบาดาลเพียงบ่อเดียว สูบขึ้นหอถังขนาดเล็ก ความจุไม่เกิน สามหมื่น ลิตร ดูแลพื้นที่การเกษตรได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ถูกปรับเปลี่ยนเป็นกลุ่มบ่อน้ำบาดาล สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ขึ้นหอถังรูปทรงแก้ววาย ติดตั้งในพื้นที่การเกษตรที่เป็นที่ราบ หรือหากพื้นที่เป็นเนินเขาสูง จะใช้หอถังยักษ์ รูปทรงกระบอกสวยงามมั่นคง ที่จุน้ำได้มากถึง สามแสน ถึง สี่แสน ลิตร กระจายน้ำบาดาลให้กับพื้นที่การเกษตรมากกว่า หนึ่งพัน ไร่ ซึ่งได้ดำเนินการแล้ว ยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ น้ำแร่ริมทาง น้ำแร่กระทรวงทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทุ่มเทและตั้งใจ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีน้ำดื่มสะอาด บริการฟรี เข้าถึงได้ง่าย โดยได้ดำเนินการแล้ว ยี่สิบห้า แห่ง ริมถนนสายหลักทั่วประเทศ และกำลังขยายเข้าไปสู่ชุมชน เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับบริการน้ำดื่มสะอาดอย่างทั่วถึงและเพียงพอ การพัฒนาบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่ บ่อน้ำบาดาลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ นิ้ว ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท ได้ดำเนินการสำเร็จเป็นแห่งแรกของประเทศไทย สามารถสูบน้ำได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น ลิตรต่อชั่วโมง นับเป็นอีกนวัตกรรมที่นำมาใช้กับการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ในพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลสูงมาก เพื่อทดลองนำมาใช้กับระบบประปาบาดาลขนาดยักษ์ ที่สามารถส่งน้ำบาดาลระยะไกลให้บริการประชาชนในพื้นที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ชัยนาท และจังหวัดสุพรรณบุรี น้ำบาดาลยุคใหม่ ก้าวไกลไม่หยุดยั้ง